สวัสดีครับอาจารย์หมอยาและก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ มาขุดดูทุ่งนะครับ วันนี้วันที่ ห้ามีนาหกหกนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆที่จักรกฤษมาขุด มือ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับแห้งๆ แต่ว่าดูทุ่งเขาก็จะเกิดอยู่ชายป่า ชายทุ่งแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นดอนชายป่าชายทุ่งนะครับ ที่เห็นเขียวๆนั่นดูทุ่งนะครับ เขียวๆนั่นจะเขียวดูทุ่งครับ <coughs> สังเกตว่าต้นอื่นเหี่ยวแห้งหมดแต่ว่าดูทุ่งเขาเขียว เพราะว่าเขามีรากอยู่ใต้ดินนะครับ นี่เรามาดูกันลืมนะครับ ดูทุ่งเป็นยังไงนะครับ นี่คือใบดูทุ่งนะครับเนี่ย นี่ก็จะใบมนๆหน่อยนะครับ จุดสังเกตก็คือเส้นนะครับ เส้นใบเส้นใบ เส้นกลางใบนะครับ เส้นขอบใบคมชัดสวยมากครับนี่ ดูทุ่งนะครับ การอยู่เขาก็อยู่แบบนี้ครับ เวลาจักรกฤษมาขุดนะครับก็เดินไปอย่างเงี้ยครับ ผม เดินหานะครับ ที่เห็นเขียวๆนี่ดูทุ่งทั้งหมดนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าดอนนี้ก็จะขุดยากหน่อยนะครับ ดินเป็นดินออก จะมีลูกรังปนนะครับนี่ จะแข็งๆหน่อยนะครับ ผม ก็มาขุดไปทำสมุนไพรให้ทุกท่านที่สนใจได้ใช้นะครับนี่เราก็มาดูนะครับ ว่าเวลาขุดเขาอยู่ยังไงนะครับ ดอนนี้จะแข็งหน่อยจะอยู่ไม่ลึกนะครับ จักรกฤษก็ขุดทิ้งไว้นะครับ ก็พามาดูนี่ครับ หลายคนถามว่ามันอยู่ยังไงต้นดูทุ่งครับ มือใหญ่นะครับ <laughs> จับบ่อย มันจะเป็นรากแทงลงไปลึกๆนะครับนี่ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ขุดไปแล้วก็สับเอาขึ้นมาเป็นหัวนะครับ ผม หัวที่สับก็ ลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ แต่ว่าเวลามาจักรกฤษมาขุดจักรกฤษจะดูนะครับนี่ ให้มันเป็นเหลืองๆนะครับ ถ้ามันขาวๆมันจะไม่แก่นะครับ สรรพคุณของดูทุ่งนะครับ เราก็มาพูดกันเรื่องสรรพคุณก็คือเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ เอาไปทานะครับ ใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็เอาไปต้มกินนะครับ ช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศ ช่วยกระจายเลือดลม ช่วยกระตุ้นกำหนัด แล้วก็ช่วย เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ช่วยบรรเทาเกาต์นะครับ บางแล้วบางตำราก็จะเอาไปเกี่ยวกับการเสริมความงามนะครับ ลอกฝ้าหน้าขาวนะครับ ใช้เป็นยาระบายก็ได้นะครับ ก็มีหลายตำรับอยู่ จักรกฤษก็ลงไว้ใน YouTube เยอะนะครับ ก็ลองไล่ๆดูใน YouTube ช่องของสมุนไพรดูทุ่งจักรกฤษ เลไธสงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็ชักจะลืมๆ ให้ดูใบเขานะครับ ลักษณะใบลักษณะ หลายคนก็สับสนกับปอเต่าให้นะครับ ก็ให้ดูดีๆนะ ถ้าปอเต่าให้ใบเขาจะออกหมุนๆนะครับ แล้วใบใหญ่ นะครับ แล้วก็ต้นยาว ดูทุ่งต้นแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ